สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 4 นะคะ มกราคม 2567 ซึ่งตรงกับวัน อาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะ มาทำนายดวงรายวันเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเพื่อความชัดเจนนะคะก็ทัก ID ไลน์ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเข้ากลุ่มนะคะ ตัวเลขฟรีนะคะเลขนำโชครายวันรอบโลกนะคะเชิญทัก ID ไลน์ของนะคะแอดมินเอได้เลยนะคะเอาอย่างนั้นกันค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะดูแลตัวเองด้วยและในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะหยุดหลายท่านคงจะหยุดพักผ่อนนะคะอยู่กับบ้านกับช่องทำงานบ้านเนาะบางท่านบอกว่าโอ้ยวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะคะป้าหมอค่ะยังทำคงที่จะทำงานเปิดกิจการกันอยู่อ๋อแน่นอนละค่ะนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านนั้นเนี่ยพลังงานนะไม่เท่ากันนะคะเหมือนอาจจะเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่ากันนะว่าอย่างนั้นเลยนะคะโอเคค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะในตำแหน่งงานก็ได้ในตำแหน่งงานหรือ ย้ายโยกย้ายในที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะสำหรับเทมเรนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะไม่ว่าจะย้ายที่อยู่หรือว่าโยกย้ายตำแหน่งงานก็ดีเหมือนกันนะคะรอดีรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็กำลังรอที่จะให้ใครมาขอว่าอย่างนั้นเถอะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะหลายท่านก็ยังคงเปิดกิจการยังคงทำงานยังคงเคลียร์งานนะลุยๆอยู่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นี่เห็นไหมคะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าสำเร็จนะยังไงแล้วขยันอดทน นะร่างกายก็บึกบึนนี่อย่างนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะไม่เป็นไรหรอกค่ะนะคะยังไงก็ทำงานไปเรื่องเงินแจ่มค่ะพี่น้องคะรอเงินได้เงินค่ะมีเงินเข้ามีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตๆเข้ามือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ได้ราชินีเหรียญเป็นผู้ควบคุมเงินได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะไม่ว่าจะเป็นในดวงในเรื่องของการงานดวงในเรื่องของการเงินนะคะเริ่มเดือนใหม่ตั้งดีขึ้นนะคะเกือบทุกเรื่องแล้วนะคะใครที่กำลังเครียดอยู่ณขณะนี้ก็อย่าเครียดค่ะพี่น้องค่ะเราต้องมีความหวัง เราต้องมีความหวังและก็เราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1497 1497ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหน พี่น้องวันจันทร์พยายามนะคะให้เป็นสมถะสมดุลนะคะเห็นไหมคะควบคุมรายรับรายจ่ายเป็นตาชั่งให้เกิดความยุติธรรมกับตัวเองนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นี่นะคะเริ่มที่จะวางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบระเบียบขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้บริวารคนรักนะคะรวมถึงสุขภาพดีขึ้นนะแล้วรวมถึงว่าโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะสำหรับ1ถ้วยความอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มที่จะมาหาพี่น้องวันจันทร์แล้วนะคะ นะก็ถือว่าดีบ้างละสำหรับพี่น้องวันจันทร์ หนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะทำอะไรก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะนี่โชคดีมีโชคมีลาภเข้ามือคือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะหรือมีคนนำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะเรื่องเงินก็ถือว่าเด่นค่ะ สุดท้ายนะคะที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะ ก็ดีโชคดีนะคะแล้วก็ใครที่ทำกิจการร่วมกับครอบครัวก็ถือว่าเป็นไปได้สวยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์มีโอกาสที่จะปรับปรุงบ้านช่องนะต่อเติมบ้านมีโอกาสที่จะขึ้นบ้านใหม่นี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเยี่ยมเลยนะคะเยี่ยมนะถือว่าเยี่ยมค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเรานั่นแหละค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1 5นะคะแล้วก็0 4 1 5 0 4เอาต้นนะคะ1 5 1 4 1 5 1 4ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างสำหรับวันอังคารก็อาจจะเดินทางเนาะติดต่อประสานงานเจรจานะคะในเรื่องของสินค้าในเรื่องของลูกค้านะสินค้ามาจำหน่ายนะเจอหุ้นส่วนที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีคือสามไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะคะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารนะไพ่ตัวตนก็ออกดีนะคะสี่เหรียญประหยัดอดออมนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วขี้เหนียวขึ้นนะคะการเงินเป็นระบบระเบียบขึ้นนะคะนี่อย่างนี้ดูว่าจะฝืดเงินแต่ไม่ใช่นะคะเป็นการบริหารจัดการการเงินที่ดีเยี่ยมแล้วก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดควบคุมสถานการณ์ดูแลบริวารนะคะในส่วนของกิจการการงานดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเนาะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ ก็ถือว่าดีนะคะไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดี สุดท้ายเรื่องเงินเยี่ยมนะคะมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินมีนายทุนนะคะขอเครดิตเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะผ่านสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะฉะนั้นแล้วทุกเรื่องดีนะคะในวันพรุ่งนี้จ้ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรหรือว่าเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข3 4 8 5 3 4 8 5ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันติดดาบเรื่องอะไรเอ่ยคะนะมี1เรื่อง2เรื่องให้ตัดสินใจเลือกก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับ2ดาบนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันก็ให้เลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีคำพูดอะไรที่มันไม่โอเคไม่มีน้ำหนักอันนี้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่าคิดพูดเหมือนเด็กๆไม่ได้เลยนะคะพี่น้องวันอังคารวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องของหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้เนาะ ใครที่รับปากเราไว้ว่าจะช่วยเหลือพี่น้องต้องทำใจหน่อยในวันพรุ่งนี้ขึ้น3ดาบดูว่าจะผิดหวังส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคความดันไขมันนะคะพี่น้องขาระมัดระวังนะในส่วนของหัวใจนะคะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้ด้วยนะคะสายตาดวงตากระดูกนี่ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้ให้พักผ่อน นะคะมีปัญหากับใครให้เป็นราชินีถือถ้วยให้ใช้ความรักความเมตตานี่นะคะพี่น้องขายังไงแล้วพี่น้องก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีละค่ะถ้าขึ้นราชินีถือถ้วยนะคะเราก็จะใช้ความรักความเมตตานะคะ เขาเรียกว่าสยบในเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเลขนำโชคก็มาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 1 3 4 2 1 3 4พี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเรื่องของการเงินเรื่องของเงินยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะถึงแม้ว่าเราจะมีภาระในเรื่องของหนี้สินที่ต้องชำระก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะหาเม็ดเงินเข้ามาทันนะคะติดดาบติดกับนะคะนี่นะคะอึดอัดกังวลนี่อย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยที่จะดีระมัดระวังนะคะอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะเรื่องของตัวเองยุ่งได้แต่อย่ายุ่งเรื่องเพื่อนนะจะทำให้เราติดดาบนั่นเองยังไงแล้วก็มีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีแล้วค่ะนะคะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรที่เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยนะก็ต้องปรึกษานะคะ บริวารอย่างที่ว่านี่เลยค่ะนะคะ คนที่ไว้วางใจนะจะช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีสุขภาพจริงๆด้วยนะคะเดทมีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลเนาะไม่ได้นะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะในเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารในเรื่องของกรดไหลย้อนนะภูมิแพ้นี่ทั้งหมดเลยสำหรับเดทเนี่ยนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6 8 1 3 6 8 1 3ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี10ไม้เท้า10ไม้เท้านั้นนะคะนั่นหมายความว่านะคะเรายังคงที่จะแบกภาระยังคงที่จะทำงานนะคะแต่เพียงผู้เดียวนะทำงานกิจการนะคะลุยๆนะคะแต่ยังไงแล้วมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์มีเซนส์พิเศษแรงๆก็สามารถที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ คราวนี้ใบที่3นะคะ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนระมัดระวังนะคะพี่น้องนะมีโอกาสกำเริบเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะปวดหัวนอนไม่พักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่เต็มอิ่มนะคะมีโอกาสได้นะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นคืนนี้เราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้หลับนะคะไม่งั้นเราจะหัวห้อยหัวทิ่มแบบนั้นเลยนะคะระมัดระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะอย่าไปต่อกรกับเขาอย่าใจร้อนนะคะอย่าใช้อารมณ์นี่ไม่ได้เลยนะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะดูว่าเราจะไม่ชนะนะถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อกรกับเขานี่นะเพราะว่าเขาถือกฎหมายเขาถืออำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเส้นพิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1025 1025ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหน ตัวตนขึ้นเยี่ยม10เหรียญนะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกโชคดีในเรื่องที่ดินโชคดีนะคะมีเงินก้อนโตๆนะคะพี่น้องวันศุกร์เริ่มที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินแล้วนะคะรวยนะคะแต่ไม่วายที่จะกลุ้มเครียดนะคะนอนไม่หลับคิดเยอะนะคะนี่อย่างนี้เลยพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยสุขภาพเนาะถ้าเรานอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอสุขภาพของเราก็จะไม่ดีนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะอย่าไปกังวลนะคืนนี้ก็นอนได้หลับนะบอกอยู่เสมอนะแต่เรามีปัญหาอะไรเราคิดได้สว่างมันก็แก้ไม่ได้นี่นะคะเห็นไหมเงินเต็มเลยเนาะถ้าเครียดเรื่องเงินนะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามานะคะขายของดีมีออเดอร์รัวๆพี่น้องวันศุกร์เนี่ยได้กังวลนะจ๊ะนี่นะคะทั้งตัวตนทั้ง3เหรียญนี่นะคะไปตัวตน10เหรียญนี่นะคะแล้วก็มี3เหรียญเนี่ยอย่ากังวลในเรื่องเงินนะคะ ให้พยายามปล่อยวางใช้ชีวิตเป็นสมถะสมดุลเดินทางสายกลางนะคะใช้หลักธรรมะเข้ามายึดเหนี่ยวนี่พี่น้องวันศุกร์ค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะบางท่านก็อาจจะไปทำบุญให้ทานก็ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่พระฤาษีนั่นเองค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นเลขที่บ้านของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข10 93 10 93ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะพี่น้องวันเสาร์ก็เหมือนกันนะคะ สี่ดาบในวันพรุ่งนี้พักผ่อนพักร่างซะอ่อนแออ่อนเพลียนะคะหรือสี่ดาบยังคงหมายถึงว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราพยายามแก้นะคะแต่แก้ไขแล้วนะไม่ดีขึ้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ก็บอกว่าให้นอนนิ่งๆปล่อยเงื่อนเวลานะเป็นตัวเยียวยานะแต่ยังไงแล้วก็พบทางออกทางสว่างเดือสั้นนะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องคะถือว่าไพ่ออกมาดีมากนะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะโชคดีในทุกเรื่องนั่นเองนะ พอบอกว่าโชคดีในทุกเรื่องก็ขึ้น Tower ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารในที่ทำงานบริวารในบ้านในช่องระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นทั้งสองสถานที่นี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะมีไพ่ดีและมีไพ่เสียฉะนั้นแล้วระมัดระวังค่ะพี่น้องค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้เลยเห็นไหมคะกิจการนะคะกิจการก็ดีนะคะขายของออนไลน์ก็ดีนะคะ หุ้นส่วนก็โอเคนะคะนี่อย่างนี้นะมีออเดอร์รัวๆค่ะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันเสาร์ไม่ดีในเรื่องของ Tower นะระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เกิดมินเมว่าจะทะเลาะกับใครก็นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วก็ให้นึกถึงไพ่ Tower ไว้นะคะพี่น้องนะ จากหนักเป็นเบาจากเบาไม่เกิดนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะหรือเลขประจำตัวของเรานั่นเองส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4196ค่ะ4196ค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันเสาร์ป้าหมออวยพรพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีมีเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ